พูดถึงคำพูดของเพื่อนที่ไม่น่าเชื่อถือในเกม Free Fire จะมีคำพูดประเภทไหนบ้างไปชมกัน อันดับที่ 1 เข้าชาร์จเลยมันเจ็บหนัก ในขณะที่เพื่อนของเราวิ่งเข้าไปปะทะกับคู่ต่อสู้ โดยที่คิดว่าตัวเองนั้นโหดสัตว์รัสเซียเลยต้องเข้าไปคนเดียว ทันใดที่เข้าไปปะทะกันแล้วเพื่อนเสือกล้ม มันก็จะมีคำพูดประเภทนี้ขึ้นมาทันที
เฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้กูยิงมันหลายนัดมากเลย มันจะตายแล้วมันเจ็บหนักมันเจ็บหนักเลือดมันเหลือนิดเดียวรีบเข้ามาชาร์จมันเร็วๆก่อนที่มันจะพันยาเร็ว
เราก็ไม่รีรอที่จะเข้าไปชาร์จมันเพราะเพื่อนบอกว่าเลือดมันเหลือนิดเดียว แต่ทันใดที่ได้เข้าไปชาร์จมันเท่านั้นแหละ ยิงไปขนาดนี้มันยังไม่ตายไหนมึงบอกว่าเลือดมันเหลือนิดเดียววะ อันดับที่ 2 ลงตรงนี้แหละไม่มีคนแน่นอน สายแคมป์และสายใจเย็นมักจะหาสถานที่ที่ไม่มีคนลงเสมอ โดยจะเป็นการตัดสินใจที่ยากมากที่จะหาสถานที่สักที่หนึ่งที่เราจะลงไป แล้วมันก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองมีเซนส์รู้ทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง รู้แม้กระทั่งว่าเมืองไหนจะไม่มีคนลง แล้วพวกคนประเภทนี้ชอบพูดอวยให้ตัวเองดูดีมาก จนเพื่อนในทีมต้องหลงเชื่อ
เฮ้ยเพื่อนในทีมเชื่อกูเชื่อกูลงเมืองนี้ลงเมืองนี้ไม่มีคนแน่นอนถ้ามึงเชื่อกูนะ ยังไงก็ชนะได้ที่หนึ่งแน่นอน เพราะตรงนี้ไม่มีคน ถ้ามีคนให้เอาตีนมาลูบหน้ากูได้เลย
พูดมาซะขนาดนี้ก็โดดสิครับรออะไร ในขณะที่เราโดดลงไป มันก็จะมีคำพูดที่ทำให้เราเชื่อใจได้อีก
เห็นไหมเพื่อนบอกแล้วไม่มีคนกูเอาเรดาร์มาในเรดาร์ก็ไม่มีคน มองไปรอบๆดูสิ ไม่มีคนเลย ปลอดภัย สบายใจ หายห่วง เออ
โอ้โห สุดยอดเลยว่ะเพื่อน แบบนี้ฟาร์มปืนสบายๆกันเลย เพราะว่าไม่มีคน อันดับที่ 3 ไม่มีเลยว่ะเพื่อน ในขณะที่เราจะเข้าไปปะทะกับคู่ต่อสู้ แต่ดันไม่มีไอเทม มันก็จะทำให้เราไม่ค่อยมีความมั่นใจสักเท่าไหร่ที่จะเข้าไปเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้โดยที่เราไม่มีไอเทมใด ๆ เลย และความหวังสุดท้ายที่จะสามารถพึ่งพาได้นั่นก็คือเพื่อนร่วมทีม
เฮ้ยเพื่อนเงินกูหมดแล้วอ่ะซื้อ ice wall ไม่ได้ กูขอ ice wall ในอยดิมึงเหลือปะวะ
เฮ้ยนี่ก็ไม่มีเหมือนกันว่ะเพื่อนเงินหมดเหมือนกัน มีแค่ลูกเดียวเนี่ย เอาไว้ป้องกันตัวเอง
ใช่ใช่ใช่กูก็ไม่มี
ตูดแล้วเนี่ยกูไม่มีเงินซื้อเหมือนกัน
เออโอเคโอเค เล่นระวังระวังหน่อยแล้วกัน สัตว์ไหนมึงบอกไม่มี ice wall กันวะ อันดับที่ 4 กูคนเดียวก็ไหวสำหรับพวกที่ชอบโชว์พาวราวตากผ้า และชอบอวดตัวเองว่าเก่งที่สุดในทีม อวดว่าตัวเองสามารถเก็บศัตรูทั้งตี้ได้ โดยที่ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วย ลักษณะเพื่อนประเภทนี้มักจะเล่นโคตรกาก แต่ skill ปากโคตรเก่ง
เฮ้ยเพื่อนพวกมึงรอดูเดี๋ยวกูจะเก็บสี่ตัวทั้งตี้พวกมึงดูกูจะแบบยิงหัวยิงหัวยิงหัวทุกตัวเลยเดี๋ยวมึงคอยดูเนี่ยกูจะใช้แค่ปืนเนี่ยปืน Desert เนี่ยเออเดี๋ยวกูยิงหัวให้มึงดูเดี๋ยวกูจะโชว์ทักษะที่กู